เอาละฮะสวัสดีด้วยนะครับนี่กลับมาอยู่เช่นเคยกับ Snow นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Those Who Remain อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมโดยวันนี้นะครับ เรามาอยู่กับ รีวิวปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ที่เป็นปืนที่เรียกได้ว่าเวลเยอะที่สุดของในสาย Primary นะครับ หรือก็คือเจ้า MG42 นั่นเองนะครับผม โดย MG42 นะครับ ก็จะเป็นปืนสไตล์แบบMachine Gunner นะครับหมายถึง Machine Gun นะครับ ปืนกลเบาเนาะ ที่ กระบอกที่ 2 ของเกมนะครับ แล้วก็เป็นกระบอกที่ดีที่สุดในเกมนะครับ โดย stat คร่าวๆนะครับ มันก็คือการ เอา M60 มาอัปเกรดนะครับ แล้วก็ลดในส่วนของบางอย่าง เช่นในส่วนของ ไอ ซองกระสุนต่อแม็กนะครับ แล้วก็ในส่วนของ recoil ที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ที่เป็น ข้อเสียของเจ้ากระบอกนี้นะครับ แต่ในส่วน stat ของอื่นๆนะครับ ถือว่าดีขึ้นเยอะ มากนะครับ สำหรับปืนกระบอกนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ perk กันนะครับ ในส่วนของ perk นะครับ ก็คือจะแบ่งออกเป็นในการใช้งานนะครับ หลักๆที่ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดจะใส่แบบ full set ก็คือ4 perk นะครับ ก็ใส่เป็นลักษณะของ Speed Demon นะครับ โดดเร็ว Steady Hand นะครับ เพื่อมาปิดจุดด้อยในส่วนของ recoil ปืนนะครับ แล้วก็ มาปิดจุดด้อยของพวกปืนตระกูล machine gun นะครับ ที่มันโหลดช้าเนาะ ส่วน recoil นะครับ ที่ผมเอามาเพิ่มนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ปืนมันก็แรงอยู่แล้วแหละ แต่ว่าในจังหวะที่เราต้องการให้ปืนมันวิ่งแบบยิงโหดเข้าไปอีกก็ ยัดเข้ามาเพิ่มก็ได้ครับ ไม่เสียหายเนาะ เพราะในส่วนของ MG42 นะครับ เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ในส่วนของเล็งเร็วอยู่แล้ว หรือว่ายิงรัวอยู่แล้วนะครับ แต่ในกรณีที่แบบว่าเราไม่อยากได้ในส่วนของ Heavy Hitter นะครับ เราสามารถถอดไปใช้ในส่วนของพวกแบบ Guardian Angel หรือจะเป็น Juggernaut ก็ได้เนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับ กรณีมี3 perk นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับผม จะเป็นดีที่สุดนะครับสำหรับ MG42 เนาะ ถ้าเกิดแบบอยากจะถอดนะครับ ก็ผมแนะนำให้ถอดในส่วนของโหลดเร็วทิ้งนะครับ เพราะว่าปืนนี้ recoil หนักมาก ไม่แนะนำให้ ยิงทีเดียว ยิงแบบไม่มี ตัวปืนคุม recoil เนาะแต่ถ้าเกิดมั่นใจว่าแบบเราสามารถคุม recoil ตอนแบบกดค้างได้ หรือว่าแบบกดเป็นชุดอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวไปดู gameplay ตอน wave 10กันเลยนะครับ ว่าปืนนี้ มันจะมันแค่ไหนกันเชียวนะครับ ด้วย perk full set แบบไม่ใส่ Guardian Angel แล้วก็ Juggernaut นะครับ ไปดูกันเลย <coughs> มากันเลย ไล่เก็บของก่อนนะ เดี๋ยวเรานั่งทำ quest ด้วยเนาะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบ M320 เท่าไหร่เลยเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ ระยะวงทำลายมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะหรือน่าจะเป็นผมชินกับ RPG มากกว่า ไม่รู้ว่าใครได้ MG42 ยังไงนะแต่ผมเป็นประเภทชอบยิงแบบ ก็เลยนะปาดไปเรื่อย Mission as a complete โอเค mission เสร็จนะครับ ออกจากที่นี่กันได้ละ ไม่แบงครับว่าจะยิงช่วย จะลาดเขาด้วยแหละ บางทีก็ไม่เข้าใจนะครับว่า ในด่านริโกล่าเนี่ยเราจะใส่ Juggernaut ไปทำไมนะ ถ้ามันไม่ใช่ด่านที่มันแย่จริงๆอะ แต่ก็แต่ละคนเนาะ แต่น่าจะเป็นเพราะผมเป็นประเภทไม่ชอบใส่ด้วยแหละ MG42 แม่งก็คือ M60 ที่อัปเกรด แต่กด turn ไม่ได้ M60 มันกด turn มันยังมีเวลาให้เรา แต่ปืนหานี่คือ ยิงแบบไม่คิดแป๊บๆแม่งหมดละ เนี่ยผมกดไปแป๊บๆแม่งก็หมดแล้วนะ แต่ปืนยิงมันจริง ขอ มีโลลิง หรือว่าวันนี้เราจะมาแบบ no damage กันครับ ไม่โดนตีสักแอะ เท่มาก เคยทำได้นะแต่ก่อนแต่ตอนนี้ทำไม่ได้ละ โคตรเยอะ ที่แคลสองกระบอกมันยิงยังไงให้มันหมดก่อนเวลาวะ วิ่งครับวิ่งครับ วิ่งครับเอวิ่งเอ ขอแบบยาวๆที่หนึ่งได้ไหม มัน เวลน้อยเยอะไม่มีโอกาสให้ผมลากปืนเลย โอ้ไม่มันเลยไม่มันเลย โดนเขา ลากไปยิงทิ้งหมดเลย ดี เขาลากยิงไปทิ้งหมดแล้ว I expect to tell you อีก6วิ วันรอบนี้ผมมาแบบอันดาเมจอะ ไม่โดนตีสักแอะ ก็จะประมาณนี้ครับ gameplay MG42 นะครับ ถึงมันจะมีฉากผมใช้ M320 มากกว่า MG42 ก็เถอะ แต่หลักๆก็คือปืนมันก็เล่นเหมือนแบบไอ้ M60 แหละ ก็คือเล่นยิงแบบเคาะยิงค้างอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่ส่วนใหญ่ผมเวลามีแบบปืนที่มันยิงรัวๆอย่างมันๆอย่างเงี้ยผมชอบกดค้างมากกว่า ก็ฝากไว้ให้นะครับสำหรับใครที่จะซื้อปืนนี้มาเล่นก็ลองเอาไปซื้อเล่นกันได้นะครับ ใส่ perk ก็แนะนำตามที่ เคยสอนจัดนั่นแหละครับน่าจะเป็น perk ที่ดีสุดแล้วมั้ง ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ perk ก็ค่อยมาว่ากันได้ครับใน comment เนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เจอกัน